GaoGame เบื่อบ้างไหมกับการเติมเกมที่มันดูยุ่งยาก เรามีเพจเติมเกมดีๆ มาแนะนำบริการดีเติมง่าย แถมถูกกว่าแบบเติมทั่วไปแน่นอน ต้องเพจ TheHuntSHOP เท่านั้น เราสองคนการันตีสะดวกปลอดภัยไร้กังวล ต้อง TheHuntSHOP เงื่อนไขพิเศษ แค่บอกมาจาก GaoGame รับส่วนลดทุกรายการ กราบสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับช่องของเรากับไข่ไม่เก๋าแต่เราเก๋าเพราะเราคือ GaoGame โอเคครับผมหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ครับผมที่ผมแนะนำตัวละครที่เอาไว้แก้ทางตัวโหดอย่างมากิครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางกันบ้างนะผมว่าถ้าเราเล่นตัวที่มันแพ้ทางมากิเล่นยังไงให้สามารถต่อกรกับมากิได้แบบสูสีนะครับผมตัวละครที่ผมพูดถึงแล้วก็มีคนเล่นมากนะครับผมนั่นก็คือคนนี้เลยครับผมเซนโดอากิระของเรานั่นเองครับผมโอ้โหเล่นเซนโดเมื่อไหร่แหวกทีไรนี่โดนจกพุงโดนจกพุงตลอดทันทีเลยครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่ สุดยอดจริงๆครับผมถ้าเราเลือก ตัวเซนโดมาก่อนแล้วใช่ไหมโอ้โหฝั่งตรงข้ามถ้ามีมากินี่เขาลูบปากเลยนะเขาเลย <laughs> เลือกมากิมา จกไส้จกพุงเราเลยครับผมแล้วเราจะมีวิธีการยังไงเวลาเราเล่นเซนโดแล้วเจอมากิจะมีวิธีการเล่นให้ได้เปรียบเขายังไงครับผมและมีวิธีเล่นให้เพื่อนร่วมทีมนะครับผมได้เปรียบแล้วก็นำพาไปสู่ชัยชนะยังไงครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงอันดับแรกกันก่อนนั่นก็คือ skill ที่ควรจะมีนะครับผมสำหรับเซนโดนะครับผมก่อนที่จะเอาไปเจอกับมากิครับผมไปดูกันได้เลยครับผม let's go โอเคครับผมอันดับแรกเรามาพูดถึง skill ที่จะเป็นจะต้องอัพให้กับเซนโดก่อนนะครับผมก่อนที่จะเอาไปเจอกับมากินะนั่นก็คือ skill พวก Jelly Layup ทั้งหมดเลยครับผมเป็น skill ในเลเวลดีนะอัพให้หมดเลยครับผมแต่ที่จำเป็นที่สุดน่าจะเป็นอันนี้นะครับผมนั่นก็คือ Jelly Jump นั่นเองครับผมเป็นการก้าวกระโดดแล้วก็ขึ้น layup นะครับผมทำไมถึงดูจำเป็นนะเพราะว่ามันเพิ่มพื้นที่เพิ่ม space ในการใช้ layup อันนี้นะมันกว้างมากยิ่งขึ้นนั่นเอง พื้นที่ในการใช้จะอยู่ตรงประมาณจุดโทษนะเห็นไหม ใช้ท่านี้ได้เลยปกติถ้าไม่อัพเนี่ยจะต้องไปตรงหัวกะโหลกเนี่ยโอ้โหมันต้องเข้าไปลึกนะแต่ถ้าอัพ skill นี้แล้วนะครับผมเราจะใช้แบบไกลมากแล้วเราจะต่อกรกับมากิได้นะครับผมถ้าเราเข้าไปลึกกว่านี้เราอาจจะโดนมากิ steal ได้นะแต่ถ้าเราใช้ท่านี้เราแบบ เข้าไปปุ๊บแล้วก็ใช้ตรงหัวกะโหลกได้เลยนะคือเพิ่มพื้นที่ในการใช้ skill นั่นเองครับผมส่วนอันนี้ Double layup ก็อันนี้ก็ไว้ทำแต้มนะครับผมเผื่อจังหวะไหนเนี่ยเราแหวกไม่ได้เราก็ใช้ double cut อันนี้ทำคะแนนเข้าไป อันนี้ก็จำเป็นนะ เป็นการ jelly layup ไร้องศานั่นคือการทำ layup ใต้แป้นเองครับผมนี่คือจำเป็นจริงๆนะก็คืออัพให้หมดยิ่งดีครับผม อีกอันหนึ่งที่ดูจำเป็นครับผม นั่นก็คือ skill นี้เลยครับผม skill ในเลเวล 4 นะ เป็น skill หลอกจ่ายบอลนะครับผมขึ้นหลอกส่งจริงเป็นการขึ้น layup แล้วก็หลอกส่งให้เพื่อนนะครับผม เพราะว่าการทำแต้มของตัวเซนโดเนี่ยมันจับทางง่ายนะ บางทีเขาไปดักเรานะครับผมแบบเราจะ double cut 2จังหวะใช่ไหมเขาก็ไปดักตบเราจังหวะที่2นั่นเองครับผมเราจึงควรมี skill นี้ในการ ส่งให้เพื่อนทำคะแนนครับผมเพื่อหลอกคู่ต่อสู้นะ อันนี้คือจำเป็น2 skill ที่จำเป็นก่อนที่จะไปเจอมากินะครับผมอันนี้คือจำเป็นมากจริงๆ โอเค พูดถึง skill ที่จำเป็นแล้วเดี๋ยวเราไปดูครับผม step ในการเล่นครับผมว่าเวลาเจอมากินั้นควรเล่นยังไงให้ทีมได้ประโยชน์ครับผมไปดูกันได้เลยครับผมในโหมดฝึกซ้อมอิสระครับผมไป let's go โอเคครับผมมาอยู่ในโหมดฝึกซ้อมอิสระนะครับผมก่อนที่จะไปดูนะครับผมวิธีการเล่นแนวทางการเล่นเวลาเจอกับมากินะเรามาพูดถึงการ draft ตัวก่อนแข่งครับผม ในเมื่อนะครับผมเซนโดมันแหวกไม่ได้ครับผมมันเจอมากิแล้วมันแหวกไม่ได้จริงๆนะมันได้แต่ layup กับ shoot อะไรอย่างเดียวประมาณนี้นะครับผมการ draft ตัวในทีมก็สำคัญเราจึงควรเลือกตัวละครที่สามารถทำแต้มได้อีกสักตัวหนึ่งมาช่วยครับผม เซนโดในการทำแต้มนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูครับผมผมขอ add เจ้าตัวมากิเข้ามาก่อน trick อันดับแรกเลยนะครับผมที่ผมดูนะ ที่ผมดูผมพูดก่อนมากิมี stack ในการเก็บ ulti เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 35 วินะครับผม ช่วงที่เราจะแหวกได้คือ 35 วิแรกนะแหวกให้เรียบร้อยแหวกให้เยอะๆไว้ก่อนรีบทำแต้มโกยแต้มก่อนนะก่อนที่มันจะเก็บ ulti ได้นะ35 วินะนับไว้นะครับผม มาดูอีก step หนึ่งเวลาเราเจอเนี่ย พยายามครับผมเวลามันแหวกไปมาเนี่ย เดี๋ยวเวลามันแหวกไปมาเนี่ย พยายามอย่าไปใกล้มันนะครับผมเดี๋ยวให้มันไปไกลๆก่อน เวลามันแหวกไปมาเราทิ้งช่วงตัวประมาณ1ช่วงตัวนะ คือเหมือนเราตัวเราเนี่ยซ้อนอยู่2คนเงี้ยสมมติเราประกบชิดอย่างนี้ใช่ไหมเราห่างออกมาสักประมาณนี้ก็ได้นะครับผมเวลาเจอนะ มันจะลดระยะห่างในการโดน steal ได้ไม่ใช่ลดระยะห่างในการโดนหลอกขาหักได้เพราะว่าตัวเซนโดเนี่ยโอ้โหเจอมากิหลอกขาหักบ่อยนะทิ้งระยะห่างไว้นะครับผม ตอนนี้อาจจะดูไม่เห็นภาพนะต้องไปดูตอนแข่งขันจริงๆค่อยดูนะแต่ผมจะอธิบายคร่าวๆก่อน ประกบเซนโดเนี่ยปกติเซนโดเขาจะแบบ ดิฟไปมาซ้ายขวาซ้ายขวาอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมไม่ส่งให้เพื่อนก็ทำคะแนนเองนะครับผมแล้วเราประกบมากิประกบมากิเนี่ยแล้วก็เว้นระยะห่างไว้1ช่วงตัวครับผมอย่าเข้าไปใกล้มากครับผมเนี่ยเราก็ตั้งโซนอย่างนี้ขยับไปมาอย่างนี้ครับผมเหมือน footwork ของนักมวยครับผมง่ายๆนะฟุบฟับฟุบฟับอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวต้องไปดูในการแข่งขันนะจะเห็นภาพกว่าแต่ผมอธิบายก่อนแล้วอันต่อไปก็คือ หลังจาก35วิเนี่ย พยายามอย่านะครับผมพยายามอย่าแหวกครับผมพยายามอย่าแหวกเลยนะครับผมให้ใช้ พวก skill นี่ครับผม jelly layup เดี๋ยวผมเพิ่มเพื่อนมา นี่ครับผมพื้นที่ในการใช้ jelly layup เนี่ยมันจะกว้างมากอย่างเงี้ย เราขยับไปมาไม่แหวกนะ เราก็ใช้ jelly layup อย่างนี้ เข้าทำแต้ม หรือว่า ใช้ jelly layup แล้วก็หลอกส่งให้เพื่อนนะครับผม เดี๋ยว ขอ rebound ก่อน นะครับผม ใช้ jelly layup หลอกส่งให้เพื่อนทำแต้มอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ประมาณนี้เนาะหรือว่า หาจังหวะแบบถ้าเขาตามเราไม่ทันเราก็ double cut อย่างนี้ก็ได้นะครับผม หรือว่าไปใต้แป้นก็ได้ นี่พยายามไปใต้แป้นส่งให้เพื่อนก่อน ส่งให้เพื่อนก่อนแล้วก็ ดับๆมองๆไปใต้แป้นแล้วก็ใช้ double layup ไล่องศาก็ได้เวลาเจอมากินะคือเจอมากิเนี่ย หลังจาก35วิเป็นต้นไปแล้วนะครับผมเราไม่รู้ว่าเขา up level การเก็บ stack ulti ไปเท่าไหร่แต่ผมจะ save ตัวเองไว้ก่อนเลยนะหลังจาก35วิแล้วเนี่ยผมจะไม่แหวกเลยนะหลักการเล่น นะครับผมหลักการเล่นก็ นี่หลอกส่งซะส่วนใหญ่นะครับผมจึงบอกว่า up skill หลอกชุดจ่ายจริงไว้นะครับผมส่งให้เพื่อนที่สามารถทำคะแนนได้เหมือนเราเป็นตัวหลอกครับผมหลอกส่งหลอกส่งอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับผมแล้วอาจจะมี ใช้ skill หันหลัง fadeaway แล้ว บุกนี้ไปอีกอันหนึ่งแล้วก็หลอกส่งอย่างนี้นะครับผมคือเจอมากิเซนโดเจอมากิเนี่ย หลอกส่งบ่อยๆครับผมอาจจะมีแบบแอบขโมยทำคะแนนบ้างเล็กน้อยแต่ ใจความสำคัญของการเล่นเซนโดเวลาเจอมากิเนี่ยห้ามใช้แหวกมายาทุกกรณีเลยครับผมให้เราเดินดุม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 อย่างเดียวแล้วครับผมเดินอย่างเงี้ย แล้วก็ jelly layup 2จังหวะ ครับผมแล้วก็หลอกส่งไว้เยอะๆอะไรประมาณนี้นะครับผม ง่ายๆนะเวลาเจอมากิแล้วเวลาประกบมากิเนี่ย ประกบอย่าใกล้เกินทิ้งระยะห่างไว้ประมาณนี้ครับผมเห็นไหมเราก็ขยับไปด้วยนี่ ประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดู ใน rank ได้เลยครับผมว่าผมจะเล่นเจอมากิแล้วมีรูปแบบการเล่นยังไงแล้วจะสามารถพาทีมชนะได้ไหมครับผมก่อนจะไปดูการแข่งขันใน rank นะครับผมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่นะครับ Kuroko Toy shop รับพรีออเดอร์สินค้าจากการ์ตูนญี่ปุ่น เกม ซีรีส์ชุดคอสเพลย์โมเดลของสะสม และของใช้งาน ยังอีกพวกแก ยังไม่รีบสแกน QR Code อีก add ไลน์ซะ โอเคครับผมมาดูการแข่งขันใน rank ได้เลยครับผมทีมผมก็จะมีเซนโดมีเอเคกามิแล้วก็มีกอและทากาสโงะนะครับผม โชคดีหน่อยที่ผมมีครับผมกอแรกเป็นตัวช่วยทำแต้มนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกอแรกมี skill รับบอลแล้วก็ขึ้นทำแต้มด้วยการ dunk ครับผมอันนี้สำคัญมากเลยนะครับผมเพราะเราต้องหลอกจ่ายบ่อยๆนะทีมเขาก็จะมีครับผมอุซึมิจูนมีมากิแล้วก็คิโยตะครับผมมาดูการจัมบอลครับผมใครจะได้บอลครับผม เป็นฝั่งเขาได้บอลมากินะครับผมแหวกแล้วแล้วก็ส่งให้คิโยตะคิโยตะส่งให้จุนโดนกอแรกบล็อกไปครับผมจังหวะแรก ผมต้องประกบมากินะครับผมไม่ใช้แหวกนะตอนแรกนะแล้วก็นี่ครับผมเรียบร้อยครับผมที่ผมบอกนะขึ้นหลอก layup แล้วก็พยายามส่งให้เพื่อนนะ ผมประกบมากิผมจะเห็นไหมผมจะเว้นระยะห่างไว้นะ ผมกระโดด rebound ได้ผมส่งให้เคกามิออกข้างนอกก่อนส่งให้ผมยังไม่ถึง35วิเนี่ย ผมก็หลอกส่งให้เคกามิอีกทีนึงจังหวะนี้ผมใช้แหวกมายาแล้วก็ขึ้น layup ไว้ก่อนเลยครับผม หลังจากเนี้ยผมจะไม่ใช้แล้วนะเพราะว่าผมดูวินาทีแล้วเนี่ยมันน่าจะเกิน35วิ stack เขาน่าจะเก็บได้ละนี่ครับผมเว้นระยะ ขนาดเว้นระยะยังล้มครับผมจังหวะนี้ผมตามไปบล็อกคิโยตะได้ครับผมเคกามิได้บอลส่งให้ผมอีกทีนึงเนี่ยผมจะไม่แหวกเลยนะแล้วก็ใช้จะได้ layup 2จังหวะหลอกส่งให้กอแรกแต่โดนบล็อกครับผมมากิเขาได้บอลส่งให้คิโยตะ ชูดครับผมไม่ลงกอและ rebound ได้ส่งให้ผมออกข้างนอกผมจะเดินเท้าเปล่าเลยนะไม่แหวกติดผมส่งให้กอและก่อนอิคามิได้กอและส่งให้ผมโดนมากิ steal ครับผมแต่กอและยังหลอกรับบอลได้ครับผมแล้วก็อิคามิชูดก็ไม่ลงครับผมกอและยัง rebound ได้ส่งติด ไปเก็บบอลได้ทีส่งให้ผมผมส่งให้กอและส่งให้อิเคกามิอีกทีนึงผมก็จะวนไปวนมาหาพื้นที่นะส่งให้ผมผมก็ หลอกชูด fadeaway ไปเลยครับผม พยายามครับผมอย่างที่บอกมันจะเป็นอย่างมากกับ skill layup 2จังหวะจะเล่น layup ระยะไกลนะ เพราะว่าถ้าเข้าใกล้เนี่ย มากิเขาจ้องฉกอยู่แล้วครับผมดูจากตัวอย่างเมื่อกี้นะ ก็พยายามน้ำๆมองอย่าให้เกินหัวกะโหลกครับผมนี่ครับผมหลอกส่ง นี่ครับผมนะแล้วใช้หลอกส่งไปเรื่อยๆแล้วก็นี่ทำคะแนนจังหวะนี้ dunk ไม่ลงแต่ยังได้บอลอยู่เอาไงแล้วก็ double layup เข้าไปนี่ครับผมสอดแทรกโดยการใช้ skill ครับผม double cut เข้าไปนานๆทีนะเพราะเขารอบล็อกอยู่เมื่อกี้เขาไม่ทันครับผมจังหวะนี้ก็แลกบล็อกไปอีกรอบผมได้บอลผมส่งให้อิเคกามิออกข้างนอกก่อนนะผมก็หลอกแล้วก็ให้กอและ dunk ไปนี่ครับผมหลักในการเล่นเจอมากินะไม่แหวกครับผมอันดับแรกคือไม่แหวกหลังจาก35วินะ จังหวะนี้ layup ธรรมดาลงไปครับผมแล้วก็ขึ้นหลอกแล้วก็จ่ายให้เพื่อนบ่อยๆครับผมแล้วก็สอดแทรกการทำแต้มโดยการใช้ double cut นะนี่ครับผม แต่ไม่ลงครับผมก็แลกใช้ ulti เลยครับผมส่งให้เคกามิออกด้านนอกส่งให้ผมใช้ ulti เลยครับผมเก็บ stack ได้แล้วก็ใช้เลยครับผม นี่ครับผม 12-4 แล้วครับผมถ้าไม่แหวกมากิก็ทำอะไรเราไม่ได้นี่ครับผมนี่ฮะการประกบเนี่ย พยายามอย่าใกล้ครับผมขณะนี่ครับผมใกล้เกินไปผมเลยโดน ulti เลยนะครับผมส่งให้ผมหลอกส่งให้เคกามิชูดเลยรบกวนไม่ลงครับผมจุน rebound ได้ส่งให้มากิส่งให้คิโยตะใช้ ulti บล็อกไม่ได้ครับผม ผมต้องเจอมากิอีกละ 12-8 นะครับผมไม่ใช้เลยนะเข้าพื้นที่ก็หลอกส่งให้เคกามิชูดเลยเรียบร้อยโล่งๆครับผม 14-8 ตัดปัญหาไปเลยครับผมไม่ใช้แหวกครับผม วิธีประกบผมจะทิ้งระยะห่างนี่ครับผม ทิ้งระยะห่างชักช่วงตัวนะเขา เลี้ยเอาไปลง แต่ก็ส่งให้3แต้มครับผมถอยหลังไกลเกินคิโยตะแต่จุนยัง rebound ได้ครับผมหลอกส่งให้คิโยตะอีกแล้วผมกระโดดบล็อกเลยครับจังหวะนี้คิกามิได้บอลนะครับผมส่งให้กอและส่งให้ผมแหวกแล้วก็ขึ้นเลยครับโอ้โห ตัดสินใจลองแหวกแล้วก็ขึ้นเลยครับไม่เป็นผลนะ กะจะลักไก่สักหน่อย จังหวะนี้คิโยตะครับผมขึ้น dunk เข้าไปครับผมเป็น 10-14 ครับผม ผมไม่แหวกละนี่ผมก็หลอกส่งให้อิเคกามิชูดอีกเช่นเคย 16-10 ครับผม ขึ้น หลอก layup ส่งบ่อยๆครับผม ทำไงจุน แล้วก็ ชูดลงครับผมโอ้ยมากิของเรา เจอมากิอีกแล้วพยายามเลี้ยงบอลดุยๆครับผมแล้วก็หลอกแล้วก็ double cut โอ้โหนี่แหละครับผมขนาด double cut นะ เขาจ้องอยู่แล้วครับผมไม่เป็นไรเอาใหม่ นี่ครับผมโอ้โหหลอกขาหักนะ <laughs> พยายามนะครับผมเก็บบอลได้อีกแล้วผมออกก่อนเลยพยายามครับผมอยากประกบใกล้เกิน ไม่ใช้แหวกนะที่สำคัญไม่ใช้แหวกนะอันนี้ใช้ไปแล้วครับผม เสี่ยงดวงดูบางครั้งนะเผื่อเขาเก็บ stack ไม่ได้นะ ลองดูครับผม เอาไง คิโยตะถอยหลังอีกแล้วโดนผมบล็อกไปอีกหนึ่งรอบอิเคกามิเก็บบอลได้ทำไงผมเลี้ยงบอลมา หลอกเขาชนก็และล้มแล้วผมเดินมาคัดไปครับผมตามมาไม่ทันครับผม20-12แล้วครับผม ประกบห่างๆเลยครับผมนี่ครับผมเวลาเขาจะแหวกผมถอยออกมาหน่อยหนึ่งนะแล้วก็ค่อยวิ่งเข้าไปประกบเหมือนเดิมจังหวะนี้ก็และบล็อกไปอีกรอบครับผมอุซึมิจนส่งให้ มากิชูดครับผมอิเคกามิไปรบกวนก็ยังลงอยู่ครับผม14-20ครับผมส่งได้บอลผมหลอกส่งให้อิเคกามิชูดระยะไกลลงไหมลงไหมอันติก็แล่เลยครับผมได้ส่งโดนบล็อกอีกรอบอีก3วิครับผมชูดก็ไม่ลงหมดเวลาครับผมโอ้โห โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปสรุปกันท้ายคลิปได้เลยครับผมไป let's go โอเคครับผมมาสรุปกันท้ายคลิปเลยครับผมกับการรีวิวตัวละครเซนโดครับผมเล่นยังไงเมื่อหยิบเซนโดมาแล้วเจอมากินะครับผมหลักใจความสำคัญก็คือมากิเนี่ยจะได้เปรียบเซนโดก็ต่อเมื่อเซนโดแหวกครับผมพอแหวกปุ๊บ skill ulti ในการฉกบอลมากิจะทำงานทันทีนะ ฉกบอลเอาแบบจกไส้จกพุงเราเลยนะครับผมตัดปัญหาไปเลยครับผมนั่นก็คือเลิกใช้แหวกมายาไปเลยครับผมอันนี้คือปัจจัยแรกเลยนะปัจจัยที่2คือการรับตัวของตัวละครของทีมเรานะจะต้องมีนะครับผม ตัวละครที่สามารถทำแต้มช่วยเราทำแต้มได้และดีที่สุดคือมี skill ในการรับบอลจากเราแล้วขึ้นทำแต้มนะอย่างทีมของผมเนี่ยมีกอและในการช่วยทำแต้มอันนี้ก็คือดีในระดับหนึ่งนะ แล้วก็อันที่3ก็คือ เวลาเจอมากิเนี่ยเวลาเราตั้งรับเนี่ยให้ทิ้งระยะห่างไว้นะครับผมให้ทิ้งระยะห่างในการประกบถ้าเขาจะแหวกให้เราถอยออกนะครับผมแล้วก็พอแหวกเสร็จเนี่ยค่อยวิ่งเข้าไปประกบใหม่นะอันนี้ก็คือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม แล้วก็อะไรอีก อีกอันนึงก็คือ skill นะครับผมที่จำเป็นจะต้องอัพนั่นก็คือ skill หลอก layup แล้วก็จ่ายให้เพื่อนอันนี้ก็คือจำเป็นจริงๆนะเพราะว่าถ้าเราไม่อัพเนี่ยแล้วเราขึ้น layup เนี่ยโอ้โหจะทำแต้ม layup อย่างเดียวเนี่ยเขาบล็อกเราได้ง่ายๆครับผมจึงจำเป็นจะต้องมี skill นี้เลยนะครับผมหลักในการเล่นเซนโดแล้วเจอมากิก็จะมีแค่นี้นะไม่ใช้แหวกมายานะครับผมขึ้น layup หลอกทรงสองอันนี้ที่จำเป็นนะแล้วก็ เพื่อนร่วมทีมที่สามารถช่วยให้เราทำแต้มได้นั่นเองครับผมแล้วก็การประกบมากิประกบให้ห่างหน่อยแค่นี้เองครับหลักสำคัญในการเล่นเซนโดเจอมากินะครับผมโอเค ท้ายนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบคลิปนะครับกับการรีวิวครับผมตัวละครเซนโดทำยังไงให้ได้เปรียบเวลาเจอมากินะครับผมโอเคท้ายนี้ก็อย่าลืมชวนกันมากดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้GaoGameขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ